ทำความรู้จัก VTuber พาราเบลัมถามคำตอบคำ
เย
ถ้าอย่างนั้นเริ่มเลยนะ3
้
4ชื่ออะไรเอ่ย
คิริเนะ
เรียกอะไรดี
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ยีราฟ
เป็น VTuber ประเภทไหนกันนะ
เทพจิ้งจอกอารักษ์ศาลเจ้า
เกิดวันไหน
21 สิงหา
อายุเท่าไหร่
พันกว่าปี
เพศอะไร
หญิงเองก็
ส่วนสูงล่ะ
168มาจากไหนนะ
บ้านเกิดคือ
โลกวิญญาณ
จุดเด่นน่าดึงดูด
หูกับหางไงล่ะ
กระทันหันไปนิดแต่เรียนเสียงให้ฟังหน่อย
หุย
ปกติไลฟ์ที่ไหน
บน YouTube
คำทักทายเปิดไลฟ์
โมชิโมชิ
คำบอกลาปิดไลฟ์
จ้าเนะ
อีโมจิประจำตัว
ดอกซากุระอุ้งติง
แท็กลงไลฟ์คือ
คิเนะไลฟ์
แท็ก fan art ล่ะ
คิริเนะเอฟอาร์ต
แล้วชื่อ fan name
ยังไม่มีนะ
สีที่ชอบคืออะไร
ม่วงชมพู
ชอบทำอะไรบ้าง
ทำอะไรที่สนุกสนุก
ถนัดอะไรบ้างหรอ
ทำเรื่องง่ายให้ยุ่งยาก
ลองสารภาพรักสักประโยคสิ
รักนะ 3,000
ของกินที่ชอบ
เนื้อเนื้อเนื้อ
เครื่องดื่มที่ชอบล่ะ
นมและชา
มังงะในดวงใจ
อาเรีย
อนิเมะขึ้นหิ้ง
เลือกไม่ได้เลยอ่ะ
เกมโปรดตลอดกาล
เนียและเทล
เพลงที่ชอบฟัง
แจ๊สป๊อปล็อก
เรื่องที่ไม่ถนัด
เยอะแยะเต็มไปหมด
คนที่นับถือคือ
นายท่านที่เก็บค่ามา
ความฝันล่ะ
อยากจะได้ใช้เวลากับสิ่งที่ชอบ
ก่อนไปมีอะไรจะบอกคนดูไหม
ขอบคุณที่ฟังจนจบนะคะค่ะคิริเนะเทพจิ้งจอกอารักษ์จะรอคอยพวกท่านมาสร้างเรื่องราวดีๆร่วมกันณที่ศาลเจ้าแห่งนี้แล้วเจอกันนะบ๊ายบายจ้าเนะ